เกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วฮะหลังจากที่มีข่าวน่าสะพรึงกลัวมาก เกี่ยวกับ Kodak Black ของเราที่กำลังติดคุกอยู่เนาะล่าสุดครับเพื่อนร่วมคุกเดียวกับเขาเนี่ยได้ส่งข้อความได้ส่งเรื่องไปที่พวกผู้จัดการส่วนตัวและทีมงานของ Kodak Black ซึ่งทำให้ทีมงานของ Kodak Black เนี่ยได้ออกมาเรียกได้ว่าพูดถึงเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นในคุกกับ Kodak Black ฮะที่เขาเนี่ยถูกกาดทั้ง 7 คนลุมกระทืบแล้วใช้ไม้เหล็กตีแถมยังถูกจับแก้ผ้าอีกต่างหาก เรื่องทั้งหมดจะโหดร้ายขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปติดตามกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ ก็คือหลังจากที่ Kodak Black ของเราถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฐานที่เขาเนี่ยพกปืนไว้ในครอบครองที่ไมอามี่เนี่ยเขาก็ถูกจับติดคุกไปใช่ไหมทีเนี้ยพวกผู้จัดการส่วนตัวเขาได้ออกมาบอกว่า ในขณะนั้นเมื่อเดือนกันยายนตอนที่เขาโดนจับไปเนี่ย Kodak Black ถูกลงโทษโดยการห้ามใช้โทรศัพท์ และห้ามมีผู้มาเยี่ยมถึง 6 เดือนด้วยกัน ซึ่งถ้านับจากกันยายนตอนนี้เนี่ยก็คงจะครบ 6 เดือนพอดีแล้วแหละนะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะ ผู้คุมและทุกคนเนี่ยไม่ยอมให้ Kodak Black ของเราเนี่ยมีอิสรภาพและได้ใช้โทรศัพท์หรือได้มีคนมาเยี่ยม ไม่ว่ายังไงก็ตาม พูดง่ายๆก็คือผู้คุมของเราเนี่ยเขาไม่ยอมนับ 6 เดือนที่ผ่านมาว่า Kodak Black ของเราเนี่ยได้งดใช้โทรศัพท์งดอะไรไปแล้ว หลังจากนี้เนี่ยต้องรอใหม่อีก 6 เดือน แต่ก็เพราะว่าเหมือน Kodak Black ของเราด้วยความห้าเป้งของเขาอยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็เห็นว่าเขายังใช้โทรศัพท์แล้วก็ออกมาโพสต์นู่นโพสต์นี่ได้เนาะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังไปมีเรื่องกับกาดคนหนึ่งผู้คุมคุกคนหนึ่งฮะซึ่งในรายงานข่าวเนี่ยได้บอกไว้ว่าในการที่มีเรื่องกันเนี่ยทั้งสองมีปากเสียงกันฮะ Kodak Black แล้วก็ผู้คุม1คน ก่อนที่ Kodak Black เนี่ยจะบีบไข่ของไอ้ผู้คุมคนนั้นเนี่ย จน เขาเรียกได้ว่าไข่ระเบิดฮะผู้คุมตรงนั้นต้องได้รับการเข้าโรงพยาบาลและผ่าตัด ไข่นะของผู้คุมด้วยความโหดของ Kodak Black ที่ไปบีบไข่เขาไอ้เหี้ย เรื่องนี้ผนวกกับเรื่องที่เขาแอบใช้โทรศัพท์ตอนที่ไปตีกับพี่ NBA ยังบอยของเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ผู้คุมของเราเนี่ยโกรธมากและถึงเวลาแล้วที่จะแก้แค้นฮะเพราะผู้คุมของเราเนี่ย อันนี้คือเรื่องที่ inmates หรือว่าคนที่ติดคุกร่วมกับ Kodak Black เนี่ยได้เล่ามาให้ฟังนะเขาได้บอกว่า Kodak Black เนี่ยถูกลุมกระทืบในขณะที่ Kodak Black เนี่ยยังเขาเรียกได้ว่าใส่ กุญแจมือไว้อยู่เลย โดยกาดถึง 7 คน และกาดทั้ง 7 คนเนี่ยใช้ไม้กระบองเหล็กนะฮะทุบหัวทุบหัวทุบหัวแล้วก็ทืบอยู่นานมาก จนตอนจบที่ Kodak Black ไม่ค่อยมีสติแล้วเนี่ยไอ้ผู้คุมไว้แม่งก็จับ Kodak Black แก้ผ้าแล้วก็บีบไข่ Kodak Black แล้วแม่งก็เขี่ยเขี่ยนะฮะเขี่ยเขี่ยไข่ไม่ใช่ถึงกับบีบหรอกเขี่ยเขี่ยไข่ Kodak Black แล้วก็บอกว่าเนี่ยกูว่า มึงอ่ะก็ไม่ค่อยนักเลงเท่าไหร่แล้ววะแล้วดูทรงอ่ะถ้ามึงจะเอาตัวรอดที่นี่ให้ได้อ่ะมึงก็คงจะต้องการไข่ที่มันใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งวะเชี่ยเรื่องนี้โหดปะล่ะฮะทีมงานผู้จัดการส่วนตัวของ Kodak Black เนี่ยได้ออกมาโพสต์เรื่องทั้งหมดนี้ลงใน Instagram พร้อมทั้ง Kodak Black เนี่ยได้ส่งจดหมายไปหาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งรู้หรือไม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์แม่งเป็นคนออกกฎหมายที่ทำให้อี Kodak Black เนี่ยโดนจับนั่นเองฮะก็คงจะ รอดูกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไงก็ตามทีมงานของเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะแจ้งตำรวจไม่ได้แล้ว ต้องการ third party หรือว่าองค์กรไม่แสวงผลกำไรเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องนี้ หรือจะต้องแจ้ง FBI หรือทำอะไรก็ได้ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเกินไปเว้ย มันเกินไปจริงๆ หลายๆคนนะฮะก็ออกเสียงมาว่าก็สมน้ำหน้า Kodak Black มึงห้าวดีนักนะฮะห้าวมาตลอดก็คงจะต้องโดนบ้างแล้วแหละ หลายคนก็สงสารเขาบอกว่าเขาเนี่ยโดนวางยาโดนนู่นโดนนี่ เพราะในท้ายจดหมายในท้ายโพสต์ของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเสือกพูดไว้อีกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Kodak Black แม่งถูกจับเนี่ยเพราะว่าตำรวจเนี่ยวางยายัดยาอ้าว แล้วใครจะไปช่วยฮะทีนี้เสือกไปด่าตำรวจอีก เรื่องมันก็ถ้าจะซวยกันเข้าไปใหญ่แล้ว เพราะคนที่อยู่ในคุกก็คือ Kodak Black ไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยที่คนออกมาโพสต์กันแม่งจะโดนขนาดไหนแล้ววะ ใช่ไหมล่ะฮะ เรื่องนี้เป็นมายังไงต่อไปน่ากลัวขนาดไหนนะฮะ คุกเมืองนอกต่างกับคุกไทยไหมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ วันนี้ผมเนี่ยต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.